รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ค่ะ วันศุกร์ที่ 19 สิงหาคม 2565 ที่บริเวณลานด้านหน้าเทศบาลตำบลปราณบุรี อำเภอปราณบุรี โดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จัดกิจกรรมคลินิกเกษตรเคลื่อนที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ซึ่งการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษา 70 พรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวันที่ 28 กรกฎาคม 2565 เพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดีสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการ และเพื่อเทิดพระเกียรติในวโรกาสดังกล่าว กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ดำเนินโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอษาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสที่ทรงเจริญพระชนมพรรษา 70 พรรษา วันที่ 28 กรกฎาคม 2565 โดยมีดร.เฉลิมชัย ศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานเปิดงาน สำหรับกิจกรรมภายในงานประกอบด้วยกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ ได้แก่การกล่าวถวายพระพรชัยมงคล การลงนามถวายพระพร และจัดแสดงนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมให้บริการด้านวิชาการ การฝึกอบรมและถ่ายทอดเทคโนโลยีทางการเกษตรเชิงรุก เพื่อให้เกษตรกรเป้าหมายในพื้นที่ได้รับบริการอย่างรวดเร็วทั่วถึงและครบถ้วน โดยพบว่ามีประชาชนทั่วไปและเกษตรกรในเขตพื้นที่สวมเสื้อเหลืองเข้าร่วมกิจกรรม